ตัง ตังเอ้ย ตังจ๋า เป็นไรลูก ป่วยเหรอ ข้าวปลาก็ไม่กิน โหย น่าสงสาร นอนหายใจรวยริน พ่อกับพี่ไม่อยู่ หนีเที่ยวทั้งคู่เลย ปล่อยให้อยู่ตัวเดียว น่าสงสาร การโคม่าแล้วเนี่ย เรียกไม่หือไม่อือแล้ว การหนัก ไปหาหมอเปล่า ไปโรงพยาบาลไหมลูก ดูสิ พ่อมายัง ฮะ พี่มายัง ดูดิ พ่อมายัง พี่เตี๋ยวมายัง ไหน ดูดิ มายังวะ เออ หูตั้งเลย ดู ได้ยินคำว่าพ่อไม่ได้แล้ว หูตั้งไง อาการหนัก